สวัสดีค่ะน้องชีวา
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะมาคุยกับน้องชีวาหลังจากไปทัศนศึกษากับคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปไหนมาบ้างคะวันนี้บอกพ่อหน่อยสิ
ไปพยาข้างข้างแล้วก็ ไปนั้นอะ
ไปไหนอะคะ
ไป
พญาคันคากที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปไหว้พระ
ไปไหว้พระที่กอง
กล่องทอน้อย
เออกล่องข้าวน้อยที่อยู่ ตาดทองที่อยู่ยโสธรใช่ไหมคะ แล้วก็ไปที่สวน
น้ำ
เหรอคะ แล้วก็ไปสวนน้ำแล้วกินข้าวเที่ยงกับอะไรเหรอคะ
จะไปพยาคังค่ะ
นั่นแหละ ตอนเออ
กับไข่นก
กินข้าวเที่ยงตอนตอนที่อยู่พญาคันคาก คุณแม่บอกพ่อแล้วว่าหนู กินข้าวกับอะไร น้องชีวาลองบอกพ่อสิกินข้าวกับอะไรคะ
กับไข่แล้วก็กับข้าวเหนียวค่ะ
กับ กับไก่ทอดแล้วก็ข้าวเหนียว
ที่ใส่ถุงแล้วก็กินเองเลยค่ะ
โอเค เออ ไปที่สวนน้ำพี่ๆเล่นน้ำเยอะไหมคะ เล่นทุกคน
เยอะค่ะ
เหรอ
เล่นจนหนาวเลยค่ะ
เล่นจนหนาว <laughs> แล้วน้องชีวาสนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
เหรอคะแล้ว
จนหนาวห่มผ้าห่มเลยค่ะ
จนหนาวห่มผ้าห่ม แล้วถ้ามีโอกาสไปกับพ่อแล้วก็มุกดาไปกับคุณแม่ จะไปอีกไหมคะ สนุกไหม
ไปค่ะ
ไปเลยใช่ไหม วันนี้ได้ใส่ชุดว่ายน้ำไหม ใส่
ใช่ค่ะ
เหรอคะ โอ้โห วันนี้มีผู้ปกครองไปทัศนศึกษากับน้องชีวาเยอะไหมคะ
เยอะมาก
เหรอคะ โอ้ แล้วก็ซื้อขนมแบ่งกันเลยเหรอ เฮ้ย ได้ได้ขนมแบ่งกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
เหรอ แล้ววันนี้น้องชีวา ตอนกลับมาบ้านเนี่ย น้องชีวาซื้ออะไรมาฝากพ่อนะ
ไก่เอฟ ซี
นี่ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย น้องชีวาซื้อมาฝาก ดูไก่ ไก่น้องชีวาซื้อมาฝากพ่อนายนะครับ ไก่ เค เอฟ ซี นะ โอ้โห น้องชีวาขา
คะ
น้องชีวาคิดถึงคุณพ่อไหมคะ
ไม่ถึงค่ะ
เหรอคะ วันนี้
หนูขี่รถแห่ไปนะคะ
<laughs> ไม่ใช่รถแห่รถทัวร์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่รถที่มีพัดลมอะคือรถบัส
เออ โอ้รถบัส โอ้โอ้ถ้าเป็นรถทัวร์มันจะเป็นมีแอร์ใช่ไหม อันนี้เป็นเป็นรถบัสที่ทางโรงเรียนเขาเหมาให้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ที่เป็นพัดลมอ่ะ
อ๋อค่ะ โอเค มันก็สนุกอีกแบบนึงใช่ไหม
ใช่
แล้วเปิดเพลงเต้นไหม
พี่ๆเต้นกันเยอะเลยค่ะรถเวียงหัวเลยค่ะ
<laughs>
รถเอียงไปเอียงมาเลยค่ะ
เหรอคะ โอ้ จะทำยังไงอะทีนี้ ก็สนุกไหม
สนุกทุกปีเลยค่ะ
อ่ะ สรุปคลิปให้หน่อย วันนี้สนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ
ค่ะมีโอกาสไปอีกไหมคะ
ไปค่ะ
โอเค เอาฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องชีวาหน่อยเร็ว
กด subscribe ให้น้องชีวาด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งให้น้องชีวาด้วยนะคะ ขอสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย